ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเมนู เปิดเมนูแบบง่ายๆ เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ กะว่าจะซุปบักเขือพะนะ ซุปบักเขือกินกับไข่ต้มพะนะ บ่ได้กินดนแหละ ต้มไข่สิสักสองหน่วยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พริก ต้นหอม บ่แม่นหัวหอม มานัดทำการคั่วเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นเฮาก็นำมะเขือที่เฮาต้มบางอย่างนี่แหละครับเนาะ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้น นัดต้องผ่าก่อนเด้อ ผู้ลางคนต้มเป็นหน่วย ว่านัดว่าตำบ่แหลกปะนะ ต้มแล้วก็ปรุงรสเนาะครับเนาะ ปรุงรสให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ต้นหอมผักชีที่เฮาเตรียมไว้ โรยลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจึคึจึคึอยู่ บ่ได้ยากได้ซ่า ซุปมะเขือซื่อ แล้วแล้วก็ขวดเท่านั้นตั๊ว เบิ่งหน้าตาพี่น้อง โอ้ย <laughs> จึคึจึคึอยู่ เป็นเมนูที่แซ่บครับผม เป็นเมนูที่ง่ายและก็แซ่บนะครับเนาะ รสชาตินี่มันอยู่ที่ปลาแดกนำเด้อ อย่าไปใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง ขอบอก ย้านมันเค็ม <laughs> ถ้าใส่ปลาแดกน้ำปลาพร้อมกัน เบิ่งวางไข่สิสักสองหน่วย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาครับ กินข้าวนำกันกับซุปมะเขือแซ่บๆ ครับ